ถ้าที่
เอา
ลอย
ทุกคน ยิ่งเพ่งยิ่งมืด โอ้ย ยิ่งมืดยิ่งแคบ แคบมากนะทุกคนวารุณีไม่ได้เปิดแฟลชนะมันเปิดเอง มันมืดไงคะเมื่อกี้ อ๋อใช่แล้ว นี่ก็คือชั้นบนสุดแล้วทุกคน ไม่เหนื่อยนะคะ แค่หายใจดัง ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย แค่หายใจไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นบันได ชั้น 5 ชั้น 6 แล้วก็ชั้น 7โอ้ตายตายตาย ทางคดเคี้ยว แล้วเลี้ยวขึ้นไป นู่น เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือบันไดที่จะขึ้นไป เราจะขึ้นข้างบนเนาะไปถึง ตัวนี้ค่ะสุดข้างบน คือจอมปลายของพระธาตุ ที่บรรจุพระสารีริกธาตุของ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ไว้ ขอทำใจก่อนนะคะทุกคน ทำใจแป๊บนึง ไปแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ท่านเริ่มขึ้นไปแล้ว เห็นไหมคะทุกคน จะวนขึ้นไปแบบนี้แหละเรื่อยๆ วนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน วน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 จนถึง เราจะมีรูในเล็กๆเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย รูเล็กๆตรงเนี้ยที่เราจะลอดขึ้นไป ชั้นข้างบน นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ชั้นที่ 7ค่ะคือสวรรค์ชั้นที่ 7 ข้างบน สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามวารุณี วันนี้ขอจบที่ชั้น 5 นะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ